วันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2563 แรม 9 ค่ำ เดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานมีความซับซ้อน อาจจะต้องทำงานในสภาวะที่กดดัน หรืออาจจะต้องรับผิดชอบงานเยอะ จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องทำงานไหนก่อนหรือหลัง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คุณต้องตั้งสติค่ะ เรียงลำดับความสำคัญ ความเร่งด่วน แล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละอย่าง ในที่สุดคุณก็จะจัดการมันได้ทั้งหมดค่ะ การเงิน ช่วงนี้เหมือนการเงินสะพัดดีนะคะ การเงินค่อนข้างจะคล่องตัว มีรายรับเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายจ่ายที่ไหลออกเช่นกัน ฉะนั้นการเงินจะดีขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของคุณแล้วล่ะค่ะ ว่าจะสามารถควบคุมบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้มากน้อยแค่ไหน ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีค่ะ มีความสวีทหวานแหวว มีในเรื่องของการเอาอกเอาใจกันดีนะคะ มีความโรแมนติกกันสูงเลยค่ะ เหมือนคุณกำลังมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยค่ะ ความรักสำหรับคนโสด เหมือนตัวคุณจะดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะให้โปรยเสน่ห์บริหารเสน่ห์ไปเลย คุณจะมีโอกาสจะเจอคนที่เข้ามา หรือคำพูดของคุณในช่วงนี้เนี่ย พูดแล้วคนจะติดใจ คนจะรักคนจะหลงได้เลยนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของมีคม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เช่นมีดบาด แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนหน้านี้ ก็ให้ระวังเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดค่ะ โชคลาภก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ โดยเฉพาะร้านที่มีคนมุงดูกันเยอะๆ แผงใหญ่ๆ ให้เลือกซื้อร้านแบบนี้นะคะ ตัวเลขนำโชคของคุณคือเลข 2 หรือเลขเบิ้ลค่ะ